สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ อันนี้ก็มาพบกับกัปตันจูน Channel
เออ <laughs> กัปตันจะพามาทำคลิปนะคะทุกคนวันนี้น้องกัปตันนำเสนอคลิปนะคะ จูนพูดไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้กัปตันจะพูดให้ฟังนะคะ กัปตันจะทำอะไรอ่ะกัปตันแม่เจ็บปาก
แม่แม่จูนเจ็บปาก
แล้วน้องกัปตันก็จะมาพูดแทนใช่ไหม
จ้ะ
เอาพูดเลยวันนี้เราจะทำอะไร
เราจะเล่นเกม
เล่นเกมอะไร
กินหรือไม่กิน
น้องกัปตันดูใน TikTok มานะคะ แล้วก็เอามาให้จูนดูเมื่อวานนะคะ คลิปนี้นะคะกัปตันก็คิดไอเดียมานะคะ กัปตันเป็นคนคิดไอเดียมานะคะ <laughs> โอ้ยอย่าให้แม่ยิ้มเยอะเจ็บปากนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาเล่นเกมสนุกๆกัน ให้กัปตันเขาเลือกของกินเองเลยนะคะทุกคน ก็คลิปนี้ต้องยกให้น้องกัปตันเลยนะคะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วแต่
สัญญาก่อน
แต่แต่เขาทำลิฟต์อยู่
แต่ อ๋อทำลิฟต์อยู่นะคะ เสียงดังหน่อยนะคะ มาสัญญาก่อนว่าโดนอะไรกัปตันต้องกิน โอเคไหม
ยิกเลย
โอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะทุกคนเราไปเริ่ม
กัน
แผนการกันเลย
ไปกันเลย
ใครจะเริ่มก่อนปั่นชุบไหม
เป่ายิงชุบ
มา ชุบยังไง
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
โอ้ยเจ็บ
ไม่อยู่ได้กันไกล
ทำไม เสมอการ์ดทำไม
จางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ใครเริ่มก่อนแม่เอาหนูชนะเหรอเอาชนะเริ่มก่อน
หนู ใช่
โอเค ชนะเริ่มก่อน ให้น้องกัปตันเริ่มก่อนนะคะทุกคน ไปเรามาเริ่มกันเลย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวกัปตันให้จูนเริ่มก่อนนะคะ เขาตัดสินใจใหม่แล้ว มา เดี๋ยวแม่จะเริ่มก่อนนะ ให้หนูเป็นคนพูด โอเค
ไม่ห้ามมอง
แม่ไม่มอง
กินหรือไม่กิน
กิน อะไรอ่ะ โอ๊ยจี๊ดจ๊าดเอาใหม่
เห็นไหมน่ะ
ยังไม่ได้กินเลย นี่นะคะทุกคน จูนไปทำปากมานะคะ ก็เลยพูดไม่ค่อยถนัดนะคะ เอ้ยแม่กินแล้วนะ
กินแม่หนึ่งคำพอื
อ ม
หนึ่งคำพอ
โอเค อืม เปรี้ยวมากเลย อืม
ไม่ถือ
โอเค
อ่ากินหรือไม่กิน
อืมกัปตัน
กินหรือไม่กิน
เสียงดังมาเลยงี้แม่ก็รู้ว่าดิ
กินหรือไม่กิน
กิน โอ้เจ็บหนูค่อยๆหยิบขึ้นดิลูก นี่แม่กินแล้วนะ
อือฮะ
อืม
อร่อยไหม
อืมอ้าปากกว้างๆก็ได้ทุกคนมันตึงมาก
อืมกินได้หนึ่งคำพอ
โอเค
ห้ามมอง
เนี่ยปิดตาอยู่
กินหรือไม่กิน
ไม่กิน โอ้ น้อง ให้กัปตันเล่นบ้างไหม
อือฮะ
ให้หนูกินบ้างไหมโอเค
อ่ะ
ทุกคนค่ะเดี๋ยวให้กัปตัน มาขึ้นมาบ้างนะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน ห้ามแอบมองนะ อ่ะ โอเค กินหรือไม่กิน
กิน
กินเลยอันหนึ่ง โอเค
เอาวันนี้ อ่ากินได้หนึ่งคำ
อร่อยไหม เป็นไงบ้าง
อร่อย
โอเคยัง
อ่า
กินหรือไม่กิน
ไม่กิน
มันรู้มากค่ะทุกคน โอ้ยเจ็บปาก กินหรือไม่กิน
กิน
รู้ว่าจริงๆเลยเด็กคนนี้กินครับ อ่าอย่าแอบมองนะ กินหรือไม่กิน
ไม่กิน
อาจารย์เห็นหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เห็นปิดตาจริง
เอาไปทายถูกตลอดเลยอ่ะ
นี่นี่นี่
มาเอาใหม่ กินหรือไม่กิน
ไม่กิน
ทำไมไม่กินล่ะใจขี้โกงวะเนี่ย
ไม่
โอ้ยเจ็บ ให้แม่คิดว่าเจ็บว่ะ เอาอีกไหม
เอาอีก
เอาอีก เอาอะไรดีนะ กินหรือไม่กิน
กิน
กินนะคะเราต้องกินนะ
กินอะไรอะไร
กะปิไงลูก
กะปิ
อ่ะให้ชิมหน่อยนึง
มันจะขึ้นจมูกไหม
มันไม่ใช่วาซาบิ มันเป็นกะปิ
มี
อ่ะ อืม
อ
กัปตัน แม่เจ็บปากไปหมดแล้วเนี่ยเค็มไหม ไม่เค็มเหรอ อ่าอ่าอ่าให้กินนมนะคะอันนี้ให้น้องเก็บใส่กัปตันกินนมนะกัปตันอยากอยากโดนอีกใช่ไหม
แม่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  ตามแม่กิน
แม่ไม่กินแล้วแม่เจ็บปากแล้ว
นะ
เจ็บปากแล้ว
นะได้ไหมอ่ะ
ทุกคนกัปตันอยากแก้แค้นจูนนะคะตั้งแต่กัปตันอยากให้จูนกินกะปินะ พร้อมแล้ว
โอเคกินหรือไม่กิน
กิน ตาลแม่รู้นะกัปตันอยากให้แม่กินอ่ะ
อืม
เห็นไหมมันไม่ยอมหรอกทุกคนถ้ามันโดนนะคนอื่นก็ต้องโดนด้วย กินนิดเดียวนะ อื
เค็มไหม
ม อ้าวเค็มมาก ต้องขออภัยเสียงเขาทำลิฟต์ข้างนอกด้วยนะคะเขาจะเสียงดังนิดหน่อยนะคะทุกคน
เป็นไงกันมั่งครับทุกคนสนุกไหม
สนุกไหมกัปตันสนุกไหม
สนุก
สนุกที่แกล้งแม่ได้ใช่ไหม
<laughs> แม่เค็มตลอดเลย
แม่เค็มตลอดเลยใช่น้องกัปตันก็กินกะปิไปนะคะทุกคน แม่จูนก็กินซอสแม็กกี้ไปนะคะ ชอบไปดิใช่ไหมครั้งหน้ามากัปตันคิดคิดมาอีกนะ โอเคไหมว่ากัปตันอยากทำคลิปอะไรนะแล้วมาบอกแม่โอเคไหมครับโอเคเดี๋ยวให้น้องกัปตันไปทำการบ้านมานะคะทุกคนแล้วก็มามาบอกอีกนะคะว่ากัปตันอยากทำคลิปอะไรเนาะ
ปิดคลิป ไปพบกันใหม่ก่อนนะครับบ๊ายบาย
ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้กัปตันกับจูนขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน น้องกัปตันอ้วนขึ้นใช่ไหมกับทุกคน บ๊ายบา
บาย
ย